มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องโอ้เจ้าสาว พูดแล้วผู้ เย้ข่าวนี่ก็ได้ โอ้ย <coughs> มาก่อนฮอดน้ำลังบ่ มาฮอดเฮือนมาที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <coughs> อันนี้ลูก ฮะ อยู่เทิงเฮือนหมดละ อยู่เทิงเฮือน ไปย่างไหมลูก ย่าง
ลุงกันเราว่าบ่เป็นนะบ่เป็นจะออกบ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปมองเชะให้เราโอ้เนาะก็บอกคนเฒ่าแหละ มันหัวควันนั่นลื่นโอ้บ่เป็นแต่เอาแล้ว กันบ่ได้ออกไปออกไปเบิดเขาว่า ออกไปเบิดออกน้ำมูเลยออกไปสองสามคน
ปวดหมวกนะลูกล่ะ
ปวด บ่ลงไปได้ลูก เห็นได้ลูก แฮ่นี่เด้นี่
อยากยอมแม่สิลงทาง
บ่ได้ยิน
ตอนนี้กูหิวข้าวอยู่นี่นะ
มาแล้วคันที่สามกำลังก้าวเข้ามา อันดองหลังลงโหลดดองทางนี้มันสิตกใจซะเนาะ คันที่สามพี่น้อง
อันดองเอ้ยอย่าพาตกใจเด้อ ไปหาเจ้าบ่าวมาหลายกัน ตู้อยู่ล่างรถเด้อ แห่แต่ว่าเนาะ
บ่ได้แห่ติ
เอาตู้มาอย่าง
ประตูมาพัง
แต่ยานน้องเอ้ยลงมาตะกดจะได้คัน
<coughs>
ขอส่งมันก็ต้องแห่เนาะ
ถ้าแห่มื้อแต่งพอ
แห่มาแต่ง
โดย
แก้
เขาเห็นยังแล้วคือยังบ่ขึ้นมา
ได้เคยแล้วมันเนาะ
หมอสูตร นายใส่
มันจะม่วน นั่งน้ำกันนี่แหละ
พระเจ้าลาย
โอ้ยมาขอ
ขอเมื่อเฮือนหรือขออยู่นะ
ขอสู้
เนาะขับไปใน
ถามทั้ง สองกับสองฝ่ายแล้วว่ากันเลย ผ่านมาเรื่อง นะ ถ้าสินสอด
เดี๋ยวว่าแล้ว
เว้าแต่ว่าลงโต
มีแต่ว่าหางข่าวมาขอนี่แหละ ตามเขาน้อยคนเล่านะถามเพราะว่า คนเล่ากันว่า
จับเขาอีกดำ เขารถดำ
เรียกเมียอยู่
เราได้บ่
ไป
บาดนี้แหละเว้าทำนั่นแหละเนาะเขาน้อยอยากถามที่เว้าแล้วว่า เว้ากันสองฝ่ายเนาะตามเขาน้อยได้รับ ทั้งหมดเงินสินสอดนะ50 ล้านเนาะ คำ 2 สลึงเนาะ2 บาททอดหัน25 ล้านเนาะเงินงัวสองโต ตามเว้ากันหั่นนะพ่อแม่เขาเนาะเขาน้อยอยากบ่อยากเว้าหลายได้ซ้ำนี่แหละเนาะ แล้วทั้งนี้สิว่าแนวใดนะเออว่าตามเพิ่นเว้ามา
เว้าซั่นซะเกี่ยวดอง
นะ
บ่มือแต่งขึ้นพ่อมือแต่งเศร้าหา
เออ
หมายความว่า25 ล้านนั้นค้างไว้ในไม่โถคืออะไร
ข้าง
เออค้างเนาะคือว่าเขามอบเป็น25 ล้านจบ
เอ อจบ
เออครับได้สิเพิ่น
คำหัน2 บาทว่าจักเพิ่นได้ว่า2 บาท
เออ
ขึ้นเบิดบ่ฮู้ว่า
บ่ได้
บ่ได้ขึ้นเบิดได้ บ่ได้ขึ้นเบิด
ตามเว้ากันนะนะเขา
เว้าเว้า
มาเว้านี่บ่มาเว้ามือนั่นน่ะจะโคตรบ่อยู่บ่อยู่เบิดแล้วว่าบ่ขา บ่ทันต่อรองกันคักบ่ทันต่อรองขึ้น สิมาต่อรองขึ้นอีกมื้อนี้น่ะ ต่อขึ้น
<laughs> ระบ่าวเฮากันเนาะ
เพราะว่าต่อแต่ในดองผู้เดียวมื้อน่ะ
เราเว้ากันนั่นแหละว่ะ เออ
ทั้งพ่อแม่ทั้งนี้
เขาเป็นโคตร
ก็จะนั่งกันนี่
แม่นมากเขาหาภาษา
50 ล้าน25 ล้านเนาะทำบาทหนึ่งมือเต็มแต่คือพ่อตัวเท่ามือนี่แหละว่ากันเป็น11 ล้าน
เออบ่มา อย่าเข้าใจว่าใน
โอ้ตัวนี้
บาทในสองบาทข้างบาทนึงเนาะขึ้นบาทนึงมือแตงเนาะ ข้างไว้นะนี่นี่สอง
บาทอยากขอต่อ ทอดคือมื้อนี้
ขอบาท
ขอต่อ11 ล้าน
มันมีค่าก็บ่ถูกบ่ทัน
ขอบาทหนึ่งมือแต้งมัน
บ่ให้มีข้างบาท
หมายว่าได้50 บาทกับข้างบาทนึงนะนี่ขอลงบาท คือว่าบาทนึงเต็มขอเต็มเลย
ธรรมดาเลยเนาะ ถ้าจะปล่อยกันมันก็มีแต่บาทเดียวมาแล้ว
ข้าง
บาทนึงหลังบาทนึง
ทำลายขอบบาท
บ่มีสองนะมีแต่บาทเดียวในขอครับในแดนขอพ่อแม่น้ำคนอะไรเนาะ
แม่ดองบอกว่า
มีสอง
อืม
ขอเงินพ่อแม่ เงินนั่งตัวเท่า
คุณพ่อมือแดงข้ามบาทนึง ธรรมดาส่ำนั้นเนาะ เจ้าของ
คือแม่ใหญ่มาก
โทษทางไปตรวจนะ มันได้เว้ากันแล้ว
ได้เว้ากันแล้ว
ก็บ่ทันได้ขอให้มื้อนั้นก็ดี มื้อนี้ก็มาขอ
แม่น มื้อนั้นมาทาบทาม บ่ทันได้ขอได้ผู้ เจ้าโคตรก็บ่ได้อยู่มื้อนั้นน่ะ
มื้อนี้ก็มาขอ
มื้อนี้มาขอ มื้อนี้
เว้า
โดย
โดย เว้ายาว
เว้าอันบ่เป็นความจริงก็บ่ได้เว้านะ
มื้อนั้นก็ทั้งผ่ากันรุ่นแล้วบาดนี้
พอดีสีเกี้ยงอยู่บ่นะ
ก็แม่ฮ้าง
พอหมอนี่เป็นเจ้าบ่าวได้ ให้มีการตามห้างตามไม้ ตามมีคน เอา วันนี้มอบไปทางพ่อเพิ่นสิว่าแนวใดนะ เจ้าก็
ก็ส่ำบ้านส่ำเมือง
บ้าน
เนาะ
มันหลายบ้านแล้ว
เท่าใดก็ว่า
ห้างบาดนี้มันก็บิ่งเต็มอยู่ ทางนี้ก็ตาบก็ยังหนักแน่
มีชื่อมีเสียงนะเนาะ
ทางนั้นทางนี้เลยนะ
เฮาจะว่าเสนอ
คอยไล่เลียงกันเบิ่ง
มาพาควรเนาะ
เท่าไหร่ เอ้า
เจ้าพ่อว่าเท่าไหร่ เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าก็บ่
เจ้าเว้ากันมื้อนั้นเว้าได้ใดแน่ คำดองน่ะ เรื่องตามห้างตาม
ว่า
บาท
หนึ่ง บาทหนึ่ง ธรรมดาเลย ธรรมดา
มันมีอยู่แล้ว
แล้วมันเข้ากันซะเว้า จบที่ไหนนะ นี่เว้านะ
ก็ส่ำบ่มีงานได้ 5,000 นะ แต่ค่าดองก็ยัง 50 ล้าน พันกว่าบาทหนึ่ง แล้วเจ้าก็ได้
ไปได้ดอกนี้จะได้กี่
แล้วมันเข้ากันซะเว้า จบที่ไหนนะ นี่เว้านะ
ก็ส่ำบ่มีงานได้ 5,000 นะ แต่ค่าดองก็ยัง 50 ล้าน พันกว่าบาทหนึ่ง แล้วเจ้าก็ได้
สามแล้วดองเอ้ย
สามแม่สาม
เ
ນັ່ງລົງຕ່ຳໆ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ.
ບໍ່ໄດ້ແຕ່ງແມ່ນບໍ່ມື້ນີ້?
ຂໍພັກຢູ່ ຂໍພັກຢູ່
ຂຶ້ນມາມື້ນີ້.
ເພາະວ່າຂຶ້ນນຳຕົວເຖົ້າເດ້ 11 ລ້ານ.
ໝູຫັ້ນເພິ່ນວ່າ ຢາກໃຫ້ມີໄດ້ໜ້ອຍໆ ເລັກໆນ້ອຍໆ ມານຳ
ຕິດໝູ ນຳຕິດໝູ.
ບໍ່ເວົ້ານະ ເງິນນຳໝູ 200,000. 200,000 ເພິ່ນເວົ້າ ໄດ້ຢູ່ບໍ່ ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຫັ້ນນະ.
ໄດ້ ໄດ້
ໄດ້ ໄດ້ ເອົາ ຊາບາດນີ້ແລ້ວເລີຍ.
ມັນຄູ່ກວ່າ 150,000 ຊະດອກ 200,000 ບໍ່ຄູ່ບໍ່?
ອັນເພິ່ນໄດ້ 500,000 ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ບາດນີ້ແຫຼະ ມື້ແຕ່ງເນາະ ໄດ້ເວົ້າກັນ ມື້ແຕ່ງຊະບາດນີ້ແລ້ວໂຕນີ້
ຮັບອັນນີ້
ຮັບເລີຍ ເອົາ ຊະ ເອົາ ຮັບ
ນັບກ່ອນ
ເອົາ ຄົນນັບເລີຍເດ້ ຄົນນັບເລີຍ ເລື່ອງແຕ່ບໍ່ນັບເອງ
ກັນ
ແມ່ຈອກຊິເຢັນນ້ຳ
ຈອກຢູ່ເທິງ ຢູ່ຕະຫຼາດໝົດເລີຍແມ່ ຈອກຍ່າງບໍ່ ຈອກ ຈອກຍ່າງໄດ້ຫຼາຍ.
ເຂົາໄປເຂົາມັນເນາະ.